สวัสดีครับวันนี้นะฮะก็มาอยู่กับ Mister Review อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะผมมีสินค้ามานำเสนอหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่องเข้าเล่มสันกาวนะครับผมเครื่องเข้าเล่มตัวนี้ก็ ยี่ห้อนะฮะซุนยี่รุ่น MT แปดแปด นะฮะตัวเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้นะจะใส่ได้สูงสุดคือ A4 นะครับผมอ่าก็ถ้าเล็กกว่า A4 ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัวเครื่องจะมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะมีสวิตช์ on off นะฮะเอาไว้เปิดเครื่องนะครับแล้วก็มีตัวนี้สามารถยืดออกมาได้นะครับ เอาไว้พักหนังสือนะฮะหรือว่าสมุดเวลาเราเข้าเล่มเสร็จแล้วนะครับอ่ะ ถัดมาก็จะมีปุ่มนะฮะ แต่ละปุ่มอันนี้ก็จะบอกสถานะนะฮะ อันแรกสถานะว่าเปิดปิดอ่า on off นะฮะแล้วก็สถานะความร้อนนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สถานะความร้อนเหมือนกันนะครับผมตัวนี้จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะในการเข้าเล่มนะครับซึ่งเป็นเวลาที่ไม่นานเลยนะฮะรวดเร็วด้วยนะครับ เหมาะสำหรับนักศึกษาทั่วไปหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเอกสารนะฮะหรือจะเป็นพวกร้านค้าที่เอาไว้เข้าเล่มแบบรวดเร็วนะครับผมไม่ต้องใช้เครื่องใหญ่ใช้เครื่องนี้เลยนะครับอ่าตัวนี้ ก็สามารถดึงขึ้นได้ ตัวนี้จะเป็นตัวดามหนังสือไม่ให้มันล้มหรือไม่ให้ขยับ นะครับผม อ่ะโอเค ตัวกาวก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ครับ เครื่องนี้นะฮะจะไม่ได้แถมแผ่นกาวตัวนี้ไปนะฮะ ไม่มีแถมนะครับจะมีแต่ตัวเครื่องไปตัวกาวตัวนี้สามารถซื้อแยกได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปนะครับ แล้วก็หนังสือ อันนี้ผมได้เอาตัวนี้หนีบไว้นะอันนี้ผมได้ ทำการ เข้าเล่มเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนกาว ผมก็ตัดออกมา ให้มันพอดีกับสันหนังสือนี้นะฮะแต่เวลาตัดเนี่ยให้เว้นขอบตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะเวลากาวละลายมันจะได้ไม่ไม่ล้นออกมานะครับผมอ่ะอันนี้ผมขอหนีบไว้ก่อนนะเพื่อให้มัน เข้าเล่มไว้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเล่มกันนะครับนี่ฮะเป็นหนังสือเปล่าๆนะฮะข้าง ปกผมก็เอาเป็นกระดาษร้อยปอนด์มาเนาะอ่ะโอเคอ่าเดี๋ยวทีนี้เราลองเปิดเครื่องกันนะครับ ผมได้เปิดสวิตช์แล้ว ปึ๊บเขาก็จะมีไฟสถานะขึ้นมานะครับ เราก็รอให้เครื่องมัน warm ก่อนนะฮะจะมีไฟสีเขียวตรงนี้ขึ้น นะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นไฟสถานะนะฮะอ่าผมจะบอกสถานะไฟก่อนนะครับผมตัวแรกนะที่เป็นไฟสีแดงข้างบนนี้นะจะเป็นการบอกสถานะนะครับผมก็คือการเปิดปิดเครื่องนั่นเองนะครับผมส่วนตัวปุ่มอันที่สองนี้จะเป็นการ บอกการทำงานนะครับผมก็คือถ้ามันขึ้นสีเขียวก็คือพร้อมใช้งานแล้วแบบนี้ นะเห็นไหมฮะอันนี้คือพร้อมใช้งานแล้วเครื่องได้อุ่นเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนอันสุดท้ายนะครับเป็นการแสดงผลการเย็บเล่มนะฮะว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับก็จะมี ไฟขึ้นแล้วก็ เป็นเสียงตี๊ดเมื่อกี้นะครับผมอ่า ทีนี้เดี๋ยวผมลองขอดูกันว่า อ่ะเครื่องมันก็ได้วอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ ตามจริงเนี่ย ถ้าเป็นผมผมจะยังไม่ใส่ผมจะกดอีกรอบหนึ่งก่อน อ่ะกดอีกรอบหนึ่งนี่ฮะมันก็จะขึ้นอย่างนี้ ขึ้นเป็นไฟสีส้มนะครับผม ก็รอนะครับอันนี้มันจะทำให้ตัวเนี้ย ร้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งมันจะได้กาวมันจะได้ละลายง่ายนะครับผม ก็คือกดอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับแต่ตามจริงถามว่าสามารถ พอมันขึ้นสีเขียวตรงกลางแล้วสามารถใส่ได้เลยไหมใส่ได้เลยนะฮะแต่ ที่ผมแนะนำเนี่ยให้กดอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อให้มันวอร์มอีกครั้งหนึ่งหรือว่าให้มันร้อนอีกครั้งหนึ่ง จะได้แน่ใจนะครับผม อ่าอันนี้ก็รอประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับไม่นานนะค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูว่า ครบนาทีแล้วเนี่ยมันจะเป็นเสียงยังไงนะครับแล้วก็ดูสถานะไฟตรงนี้ไว้นะครับ อ่าเห็นไหมฮะ พอมันขึ้นสีเขียวก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมลองใช้ตัวนี้นะ อันนี้ผมเย็บเล่มมาเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำสันกาวตัวนี้นะ นี่ฮะ กาวมันยัง เป็นแท่งๆอยู่นะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชม ใส่ให้ตรงกับมันจะมีข้างล่างมันจะมีมันจะมีเหล็กนะ ใส่ให้ตรงเด้อ นี่ฮะ ปั๊บของผมจะเป็นเล่มเล็กนะ อ่ะใส่ให้มันตรง ปึ๊บทีนี้เรากดอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะแล้วก็ทิ้งไว้ไม่ต้องขยับนะครับรอนะครับผมแล้วก็เวลาเข้าเล่มเสร็จเนี่ยก็ อย่าเพิ่งไปเปิดนะครับ ให้ตัวกาวมันแข็งตัวก่อนนะฮะแล้วค่อยใช้งานนะครับเพราะถ้ากาวมันยังไม่แข็งตัวเนี่ยเวลาเราไปเปิดเนี่ยมันอาจจะหลุดได้นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อ่าพอจบแล้วปุ๊บอ่าเราเอามันออกเลย นะ ปุ๊บ อ่ะ ปกมันจะร้อนนิดนึงนะครับผม ผมดูแล้วเนี่ยกาวเนี่ยมันจะละลายเลยนะครับมันจะพอดีกับสันเลย นะฮะ อ่ะแล้วก็ทิ้งไว้ ให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยเปิดใช้งานนะครับผมนี่ฮะมันค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับใช้งานง่ายนะครับผมไอตัวนี้มันจะดีตรงนี้นะฮะแต่ข้อเสียคือมันอาจจะ ใช้งานได้ทีละเล่มอ่าแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ผมก็ อันนี้มันก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้ทีเดียวได้กี่เล่มนะครับหรือว่ามันอาจจะดีกว่านี้แต่ตัวนี้เอาไว้คร่าวๆนะครับสำหรับสำนักงานหรือว่านักศึกษาที่จะเข้าเล่มสัญการหนังสือเรียนนะฮะ เอกสารต่างๆนะครับผมใช้ตัวนี้เหมาะมากนะครับตัวเล็กด้วยนะครับนี่ฮะ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมนิดเดียวเองนะครับ อ่าหรือว่าผมเป็นมือผู้ชายก็ไม่รู้นะแต่ค่อนข้างที่จะเล็กนะเพราะว่ามันเท่ากระดาษ A สี่ เลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะฮะนี่ก็เข้าเข้าเล่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ย เรียบร้อยแล้ว แต่นี่กาวมันยังไม่แห้งนะความจริงผมแนะนำว่าให้มันแห้งก่อนนะฮะแล้วค่อยมาเปิดนะครับ อันนี้มันยังไม่ไม่ค่อยแห้งสนิทเท่าไหร่นะครับ อ่าหรือว่าถ้าสมมุติเราดูแล้ว เอ๊กาวมันยังไม่ละลายมากพอแล้วก็ซ้ำไปอีกทีนึงก็ได้นะครับผม อ่าแต่อย่าหลายทีนะครับเพราะว่ามันมันร้อนเดี๋ยวทำให้หนังสือมันร้อนได้นะครับอ่า หนังสือมันจะไหม้เอานะฮะ อ่ะประมาณนี้นะฮะ มารีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะฮะเครื่องเข้าเล่มสันกาวนะครับผมอ่าผมย้ำอีกทีหนึ่งตัวนี้ไม่ได้แถมกาวแผ่นไปให้นะ กาวแผ่นตัวนี้ต้องซื้อแยกนะครับไม่ได้มีการแถมไปให้นะครับอ่าโอเค ก็สนใจนะฮะลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะฮะจะไปทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับผมหรือโทรมาสอบถามได้นะครับวิธีการใช้งานแต่ตามจริงเนี่ย ตัวเนี้ยใช้งานง่าย นะครับผมไม่ต้องสอบถามอะไรเยอะเลยนะครับใช้งานง่ายมากนะฮะแล้วก็ อย่าไป จับข้างในนี้นะมันค่อนข้างที่จะร้อนนะเขาจะมีบอกตรงนี้อยู่เป็นสัญลักษณ์ว่าห้ามจับมันเป็นความร้อนนะฮะโอเควันนี้ Mister Review ก็มารีวิวสินค้าประมาณนี้แล้วกันนะฮะอย่าลืมนะกดติดตามร้านค้าด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe YouTube นะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรานะฮะซึ่งตอนนี้มีสินค้าใหม่ๆมานะค่อนข้างที่จะหลากหลายก็มากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยมารีวิว ให้หมดนะครับผมเผื่อลูกค้าสนใจตัวไหนก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ